หญิงตั้งครรภ์ทานแคลเซียมวันละกี่มิลลิกรัมคะทานช่วงไหนคะ โอเคจริงๆก็ แคลเซียมทานช่วงไหนก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทานร่วมกับยาอะไรเลยเพราะว่ามันจะไปลดการดูดซึมนะคะ ทีนี้เราก็จัดสรรเอาว่าเราจะทานตอนเช้าตอนกลางวันหรือว่าตอนเย็นที่มันจะไม่ไปรบกวนการทานยาวิตามินตัวอื่นนะข้อแรก ข้อ2ก็คือว่า ต้องทานวันละกี่มิลลิกรัมในคนท้องส่วนใหญ่ ก็ประมาณวันละ 1,000-1,500 มิลลิกรัมนะคะโดยที่เราต้องให้ element แคลเซียมคือแคลเซียมที่แตกตัวแล้วก็ดูดซึมเนี่ยเกิน600ขึ้นไปนะคะ เนาะเพราะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือคุณหมอก็สั่งจ่ายให้ประมาณแบบ ถ้าเม็ดละ600ก็จะกินเช้าเย็นอย่างเงี้ยถ้าเม็ดละ1,000ก็กินวันละครั้งอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราก็ไปเสริมอย่างอื่นเอาอย่างเช่นผักใบเขียวอะไรพวกนี้ที่มันมีแคลเซียมนะคะปลาตัวเล็กตัวน้อยกันไปนะคะ